ตี้ลาบต้นข่อย ดอยสะเก็ดเจ้า เป๋นร้านของน้องสาว ก็ยังอู้กับหลานกับน้องว่า แต่ก่อนไปอยู่กับป้ออ๊อดได้บ่เมิน แม่เปิ้นก็เสีย เฮาก็เลี้ยงน้องหมู่เนี้ยมา เขามักแก๋งแคแคบหมูเนาะ ละอ่อนนี่ <laughs> เก็บผักแก๋งแคหื้อน้องกิ๋น วันนั้นละอ่อนเนาะ เขาชอบแก๋งแคแคบหมูเนาะ มันๆ เลยเนาะ <laughs> เปิ้นก็ว่าจะจวนนั้น น้องแหมคน แล้วก็น้องแหมสองคน แหมคนก็อยู่ฝั่งปะ แหมฝั่งนึ่ง ตรงข้ามกับลาบต้นข่อยค่ะเจ้า แล้วก็เปิ้นทำกับข้าวขายแมลง เดี๋ยวแมลงจะไปแอ่วหามันพ่อง แล้วก็เดชอยู่แหม ไปตังสันทรายปะ อันนี้ก็จ๋ำบ่ได้ เกยไปแอ่วบ้านเปิ้นมาหลายปี๋ละ แล้วก็ เขาจะมาแอ่วหาปี้เขา <laughs> คือเฮา <laughs> ดีใจ๋ น้องๆ เขาก็ฮักเฮา แล้วก็อัน เป๋นว่าหลานเปิ้นก็ เขาเล่น เป๋นนักฟุตบอล ใฝ่ฝันอยากจะไปต่างประเทศ เฮาก็ว่า โอ้ อัน ไอ้น้องกร เปิ้นไปบ่อยไอ้เนาะ โค้ชเปิ้นก็อวดว่า น้องกรจ้วยงานเปิ้นได้จะนักอะ เอกสารเอย อู้กับ เปิ้นฮ้องอะหยังอะ ลูกค้าก็บ่ใจ้ จ้วยอู้กับผู้ประสานงานกับเจ้าหน้าตี้อะหยังมันนะเจ้า น้องกรก็ถ้าจ้วยเปิ้นได้จะนัก แต่น้องกรไปต่างประเทศบ่อยเจ้า ปี๋นี้ก็ไปมาจัดบ่อย สุดท้ายนี่ไปมาเลเซียมากะ ยังบ่มาแอ่วหาย่าเลยเนี่ย หาว่าจะอันซื้อขนมมาฝาก แล้วก็ ยังอัน ยังบ่ได้มาหาเดียวจ้า <laughs> น้องกร แล้วตะวานี้ได้ปาน้องกายไปแอ่วหาย่าเปิ้น ก็ดีใจ๋มาหันหลานมันเนาะ <laughs> ดีใจ๋ อันนี้ครอบครัวแรกนะเจ้า ครอบครัวแรกมี อ้อ นวลแหมคนนึ่ง น้อง ไปอยู่เมืองนอกกับลูกเปิ้น ลูกป้อจาย ไปทำงานอยู่เมืองนอก ไปเป๋นไปรษณีย์ <laughs> ถามมันอยู่ประเทศไหน ลืม <laughs> มีนวล เดช พร นา บ่าเดี่ยวนี้เหลือสี่คน อันน้องหล้าป้อจาย อเนก เสียไป แล้วก็อ้ายคนเก๊าเสียไป ก็คือผัวเก่าเฮาเนาะ อันนั้น ป้อจายบ้านเฮาก็นะ ต๋ายกับหยัง เหล้านั่นแหละ <laughs> ตึงเหล้าตึงบุหรี่เนาะ นี่ครอบครัวแรกก็ปะกั๋นได้หลายปี๋ละ แล้วเฮายังมีครอบครัวตี้สองแหมนะ อยู่เบลเยียม มีน้อง มีหลาน แล้วก็ครอบครัวตี้สามก็อยู่อังกฤษ อันนี้อาเนี่ยเปิ้นติดต่อกั๋นกับน้องพลคนเดียวเปิ้น <laughs> สายมัน โอเคเจ้า เล่าอดีตก็คือว่าแก่แล้ว <laughs> สวัสดีเจ้า